สบายดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพบอยู่ ที่โนนสุภูพี่น้องมาแว่อ้ายแว่เอื้อย มาพ้อกับน้องขมา ลูกชายของบ่าวดำสีบุญเรืองพี่น้อง หิวข้าวปุ้น ฮะ
ไม้ปลากลัวน้ำเออ
หอปลาคั่ว เอาหาไปกี่ บ่ ไปเก็บใช่หอปลาคั่วนะ
อีแหละ
พากนะแม่ผักของ
หาสองเป็น คือกระเด็กจะพอผาสอนนะ
ฝากช่องไป
ปอบ
ชื่อนั่นน่ะช่องพ่อเจ้านะ
ก็น้อย
เพิ่นบ่เว้าเนาะทุกคน เพิ่นอาย บ่คืออยู่ช่อง ของเจ้าของเนาะ อ่ามามื้อนี้ก็มาพ้อน้องขมาพี่น้องลูกชายของ อ่าบ่าวสีบุญเฮือง เพิ่นก็บ่อันนั้น บ่ค่อย บ่ค่อยเว้าพี่น้องเป็นคนขี้อายจังใดก็ก็ตามแล้ว คันอยู่ช่องเพิ่นผัด อันนั้น เพิ่นก็เว้าได้ แต่อันนี้เพิ่นอายเห็นแสงดาว
ไปเล่นอยู่เวียงน่ะเล่นน้ำเวียด ดี เจาะเจาะเป็นยังกูบ่เซิงเนาะ
สองคนก็เป็นบางคนบ่ได้